ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เหรียญนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามคำบอกเล่าของพระครูอุทัยธรรมธารี อดีตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรี เจ้าอาวาสวัดป่ามะไฟ ครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ได้เกิดนิมิตกับหลวงพ่อหลายครั้ง ในนิมิตมีพราหมณ์ชรา ผู้ชายนุ่งขาวห่มขาว แล้วมาบอกว่าถ้าต้องการให้วัดป่ามะไฟมีความเจริญรุ่งเรือง ให้จัดสร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้นมา จนเป็นเหตุให้หลวงพ่อเกิดความคิดที่จะสร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้น จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านจึงได้ปรึกษาหารือกับคุณสมัยพ่วงตามพงศ์ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพ สาขาเจริญพาส คุณวรันดับฉัตรกุล ณ อยุธยา คุณเจริญพรหมสอน คุณภาวาสบุญนาค พร้อมด้วยข้าราชการ พ่อค้าประชาชน เมื่อมีมติเห็นชอบแล้ว จึงได้จัดทำหนังสือขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต จัดสร้างพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟขึ้น แต่ในครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองผ่านไปก็ยังไม่ได้รับหนังสือพระราชทาน พระบรมราชานุญาตแต่อย่างใด จนกระทั่งครั้งที่สามจึงมีหนังสือพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ทางวัดได้ดำเนินการจัดสร้างและจัดพิธีพุทธาภิเษก พระคณาจารย์นางปกในพิธี ในวันที่ สิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พิธีมหามงคลภิเษก วันที่ สิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระสังฆราชจุดเทียนชัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ มงคลพิธีพุทธาภิเษก และพระคณาจารย์นางปกอธิษฐานจิต วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เททองหล่อพระประธาน เหรียญพระสยามเทวาธิราชนี้ กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ ลักษณะของเหรียญนี้ ด้านหน้าเป็นรูปจำลองพระสยามเทวาธิราช ล้อมด้วยอักขระขอมว่าอสังวิสุโล ปุสะภุพะ และด้านล่างเป็นอักขระขอมที่ถอดความได้ว่าพระสยามเทวาธิราช ส่วนด้านหลังเป็นรูปวิมานพระสยามเทวาธิราช ด้านบนเป็นอักขระขอมว่าณชารีติ และด้านล่างเป็นอักษรไทยว่า พระวิมานพระสยามเทวาธิราช พศสองห้าหนึ่งแปด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่